นั่งทำงานนานๆ ทำไมถึงปวดสะบัก นั่งทำงานทั้งวันใช้คอมพิวเตอร์ หรือก้มเล่นมือถือบ่อยๆ หลายคนเริ่มรู้สึกตึงสะบัก เจ็บจี๊ดเวลาหมุนแขน หรือปวดร้าวขึ้นคอ จนกลายเป็นอาการเรื้อรังโดยไม่รู้ตัวค่ะ เพราะพฤติกรรมซ้ำๆในแต่ละวันเช่น นั่งหลังค่อม ก้มหัวไปข้างหน้า ยกไหล่งุ้มเวลาพิมพ์คีย์บอร์ด นั่งนานโดยไม่ขยับเปลี่ยนอิริยาบถ ก้มจ้องมือถือเกิน สามสิบ นาทีติดต่อกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้กล้ามเนื้อรอบสะบัก โดยเฉพาะ trapezius rhomboid levator scapula เกร็งตลอดเวลา เลือดไหลเวียนไม่ดี เกิดการอักเสบและปวดสะบัก ถ้าปล่อยไว้เรื่อยๆ อาจเกิดปวดร้าวไปแขน มือชา คอตึงหมุนไม่สุด นอนไม่หลับ หลับไม่สนิท ไหล่งุ้มหลังค่อมมากขึ้น แนวทางการแก้ไขที่ Siri Care Center ที่นี่เราใช้เทคนิคเฉพาะทาง กัวซาและกดจุดรอบสะบัก คลายเกร็งและพังผืด เขี่ยเส้นและขยี้เส้น ลดการกดทับเส้นประสาท นวดปรับสมดุลคอบ่าหลังทำให้การไหลเวียนเลือดกลับมาดี ผลลัพธ์หลังทำคือ รู้สึกเบาสะบักทันทีหลังทำ ลดอาการปวดเรื้อรัง ปรับสมดุลร่างกายไม่กลับมาเจ็บซ้ำง่าย ถ้าคุณนั่งทำงานนานๆ แล้วปวดสะบักบ่อยๆ อย่าปล่อยให้เป็นเรื่องเล็กค่ะ ให้ผู้เชี่ยวชาญของ Siri Care Center ช่วยดูแลกลับมาคล่องตัวและสบายขึ้นได้อีกครั้งนะคะ ปรึกษาและนัดหมายได้ที่ Siri Care Center ซอยศรีนครินทร์ สี่สิบ ตรงข้ามซีคอนสแควร์ เปิดทำการทุกวันเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา แนะนำจองคิวก่อนนะคะ เนื่องจากคิวทางสถาบันค่อนข้างแน่นมากค่ะ